ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอา คุณลุงแล้วก็เพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม เมื่อคืนนอนไม่หลับ <laughs> เดี๋ยวมีเชิญมาให้ดูครับผมมี เพชรบรรณาชุดหนึ่งแล้วก็มีไม้สีชุดหนึ่งแต่ว่าต้นไม่ค่อยจะ
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank.
โตนะ เดี๋ยวมาดู กันนี่ก่อน อันนี้เป็นชวนชมปลูกแบบตกกระถาง ช่อดอกกำลังมาครับผมมันอยู่ตรงไหนนะช่อดอกมันอยู่ใสเขาอยู่ใสเนาะช่อดอกเห็นบ่ครับผมบ่เห็นก็ไม่ต้องเห็นนะไม่เห็นก็บ่ต้องเห็นเด้อ อันนี้ไหมปลูกแบบตกกระถางมันก็จะดูเก๋ไปอีกแบบนะดูเก๋ไหมแต่กิ่งมาสวยดีนะเพราะว่า <laughs> ไม้ตัวขนาดเล็กๆนะเอามาทำโชว์แบบนี้นะ แล้วก็มึงอย่าเดินไป <laughs> หมาตัวบ้า วุ่นวายทั้งวันนั่นคือ อื่นเขามองมันก็มองวุ่นวายอีกแล้ว เดี๋ยวจะให้เขาซื้อยามาฉีดทำหมันมันตัวเมียตัวนี้จ้า <laughs> ไปได้แล้ว จอมดี้ เดี๋ยวมาดูไม้สีก่อนนะอันนี้ก็เก๋ดีนะมันจะดูเก๋ไก๋ดีนะครับผมเห็นไหม ประมาณนี้นะต้นไม้แม่ตัวอันนี้จะเป็นชมพูนะครับผมเสียบชมพูคาเมล่า ต้นนี้ก็ต้นประมาณนี้เองนะไม่โตนะอันนี้คือขาวสิวนนท์ ขาวสิวนนท์ นะครับตัวนี้จริงใช้ไม้สามสีมาเสียบนะ แต่ว่าดอกแรกมาสองสีอันนี้ดอกมันจะเข้มอยู่นะอันนี้มันมานานแล้วหลายวันแล้วเนาะ เอาเปลี่ยนดินใหม่เพื่อให้มันโตมา ต้นที่สาม อันนี้ต้นที่สี่อันนี้ต้นนี้จะโตกว่าเพื่อน ใหญ่กว่ามูเขาอันนี้ มะนีเนตรนะครับผมมะนีเนตรไม้สีต้นนี้นะครับผม2 4 250 บาท รวมส่งทุกอย่าง สี่ต้นนี้250 บาทนะครับผม อุ้ย มันจะวิ่งมาเห็ดอย่างไรมันเล่นมาอย่างไรมาด้วยดิ มาเนี่ย มานี่ออกไปทางนู้นไป เอาไปไหม อุ้ยไม่ได้แล้ว ไอ้เหตุงานอยู่ทำงานหาเงินซื้อข้าวให้กิน ซื้อขนมให้กินซื้อขนมให้กิน เดี๋ยวมาดูเพชรนาครับผม อ๋อ แสบตาเมื่อคืนนอนไม่หลับ ไม่รู้เป็นไร อันนี้เป็นเพชรนานะอันนี้ไม้จากก้นแม่ความประมาณนี้เองนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็อยากพัฒนาแต่กิ่งเองนะครับผมอันนี้ต้นนี้สวยต้นนี้สวยนะต้นที่หนึ่งนะ ต้นไงบ่กับบ่ไงได้ครับบ่ค่อยไงเนาะ <laughs> ผมปวดตาไหม ก็ต้นเท่านี้เองนะคุณพี่เนาะต้นเท่านี้แหละนะ มาดูต้นที่สองกันบ้าง ก็ พอมันมาอย่างนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็แตกกิ่งแตกอะไรเองนะเทพนาอันนี้คือต้นที่สองอันนี้ไม้ต้นแม่100%เป๊ะๆเลยนะไม้สามต้นนี้เนี่ย อันนี้ต้นที่สามมันจะ มีไม่แค่นี้แหละกิ่งมีแค่นี้นะ มีแค่นี้นะแล้วเขาก็แตกกิ่งไปเองนะเห็นไหม โอ้ยมือสั่นไหมครับ ก็คือมันปวดหัวใจนะครับหัวใจผมมันไม่รู้ไปเลย มันจะรักใครไม่รู้เนาะ <laughs> โอเคเนี่ย เห็นไหม มาต้นที่สามมา400 บาทสามต้นนี้ครับผม400 บาท ยังไม่มีไม้ไม้ยังไม่เยอะ ไม้ยัง ตอนนี้ก็ กำลังเร่งเสียบไม้นะต้นให้พอเอาออกได้ก็จะเอาออก ตอนนี้ไม่รู้อะไรนะเนี่ยเราออกดอกมา อันนี้บางต้นผมตัดผมเสียบแล้วผมก็มีดอกผมก็ตัดไปเสียบต้นใหม่ผมก็ไม่รู้หรอก <laughs> จำบ่ได้ จำไม่ได้โอเคเอาออกไปอย่ามากวนเขา นะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่มากเมื่อคืนนะครับผมขอบคุณมากๆ นะไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจะไปแถหนวดก่อนวันนี้ <laughs> แล้วก็จะได้เข้าที่ตัวเมือง วันนี้ครับผมไปซื้อกล่องว่าจะไปดูเน็ตไปคุยเรื่องเน็ตด้วยแล้วก็ ต้องไปตอนสายๆนั่นแหละเนาะโอเคก็มีไม้สีอยู่4ต้น250 บาทนะไม้สี4ต้น250 บาทนั่นแหละ ถูกต้อง เพชรนา3ต้น400มาหาขนาดยินดีจะช่วยเหลือก็ขอบพระคุณมากๆที่สุดก็คลิปนี้ลาแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ